ตามดูให้ได้เลยนะคะ
เห็นบอกข่าวปฏิทิน
ค่ะ
ตอนนี้พลาดไม่ได้
แน่นอน ได้เห็นกันมาเยอะแล้วนะคะสำหรับนักแสดงท่านอื่นๆ
ถูก
ครับ
ในช่อง 3 ของเราไปถ่ายปฏิทินกันมานะคะ
ต้องค่ะ
แต่ว่าเบื้องหลังในการถ่ายปฏิทินของพวกเราเนี่ย
อ่
<laughs>
ยังไม่มีมาเลยใช่ไหม
า
ใช่ใช
วันนี้มีมาแล้วค่ะ
่
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะเป็นการทดสอบความอึดและแกร่งของพี่ๆทันโลกกีฬา และความฟิตเปรี้ยของพวกเราหนุ่มสาวชาวสีสันบันเทิงสดตัวจริงเลยนะคะสำหรับปฏิทิน 39 ปีทีวีรักโลกของช่อง 3 นะคะ โดยงานนี้ค่ะทีมงานเนี่ยก็จัดหาจักรยานมาให้ปั่นประหยัดพลังงานเข้ากับคอนเซปต์ save นะคะ ถึงแม้แดดจะร้อนเปรี้ยงขนาดไหนค่ะ แต่ทุกคนก็ยังยิ้มสู้ตายได้นะคะ เพื่อจะได้ภาพสวยๆ มาให้แฟนๆ ละครช่อง 3 โดยเฉพาะเลยค่ะ แถมยังไม่ลืมชวนให้ชาวไทยทุกคนเนี่ย save พลังงานเพื่อโลกของเราจะได้อยู่ต่อไปนานๆด้วยค่ะ
และนี่นะฮะก็คือทีมกีฬาของช่อง 3 ครับ กับคอนเซปต์ขี่จักรยานลดโลกร้อนนะฮะเป็นไงฮะขี่จักรยานได้ข่าวว่าเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเพราะว่าใช้จักรยานในการลดปัญหาโลกร้อนอยู่แล้ว ปั่นจักรยานบ้านอยู่ไหนนะฮะ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะปั่นมาช่อง 3 นะฮะ
มันจะทำให้เราเห็นวิวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในขณะที่เราขับรถ
ดูจากการแต่งกายนึกว่าเราอยู่ในยุโรปนะแต่วันนี้ผมดูแล้วประมาณ 40 องศาเซลเซียส
ร้อนดีครับ แต่ก็สนุกนะครับพอดีพวกเราเป็นพวกกีฬาอยู่แล้วเราฟิตกันดี
แต่ละคนนี่ก็สู้ตายกันมากเลย ก็ฝากไปด้วยแล้วก็หวังว่าทุกๆคนนะคะ หลังจากที่เห็นปฏิทินนี้แล้ว ก็จะแบบว่าอยากจะมาร่วมกับพวกเรานะคะ ประหยัดพลังงานและช่วยโลกของเรามากขึ้นค่ะ